สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนแฟนเพจของแปมนะคะ ก่อนอื่นขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆที่พี่ๆนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องแปมนะคะ ที่เป็นยูทูบเบอร์ใหม่เนาะจ้ะ ที่นี่ได้จ้ะ เมื่อคลิปที่แล้วจ้ะตอนที่น้องแปมเริ่มทำ หนูรู้สึกว่าพอพูดไทยกรุงเทพน่ะหนูจะพูดไม่ค่อยชัดจ้ะ ก็เลยถ้าจากคลิปนี้ไปน้องแปม <laughs> ขอเพื่อนๆพูดเป็นภาษาบ้านเองไทยโคราชด้วยจ้ะเพราะว่านางจะพูดคล่องกว่านะจ้ะ หัวข้อวันนี้น้องแปมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆด้วยจ้ะว่า มันเป็นยังไงประสบการณ์ตอนที่แบบว่า เองต้องไปหาหมอกับเยอรมันเนี่ยจ้ะ เพราะว่า ก็นี่เขามีระบบไอ้นี่เนาะจ้ะเขามีระบบ ไปประกันสุขภาพคล้ายๆประกันสุขภาพทั่วหน้าของบ้านเองเนี่ยจ้ะเขาจะเรียกว่า ใบ Gesundheitssystem ของเขาเนาะจ้ะนั่นแหละประมาณนี้เนาะ นางว่ามันมีความน่าสนใจอยู่ประมาณนี้จ้ะตรงที่ว่า ถ้าสมมุติว่า เอ็งแต่งงานแล้วนี่จ้ะเอ็งมีครอบครัวเนาะอย่างสมมุติว่าตอนที่ว่าไอ้พ.ศ. 18เนาะไอ้นางมานี่ครั้งแรกแล้ว ช่วงที่นางยังไม่มีงานทำอย่างเงี้ยจ้ะก็คือว่าเอ็งน่ะสามารถใช้ใบประกันสุขภาพของสามีเราได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปหาหมออย่างงี้เนาะก็คือว่าเองก็คือไปหาหมอฟรีจ้ะคนกับเยอรมันกันนี่เนาะจ้ะ แล้วทีนี้พอช่วง2018มีอยู่ช่วงหนึ่งจ้ะประมาณ6เดือนเนาะตอนเช้าแปมทำB1เนาะจ้ะเป็นภาษาเยอรมันเนาะ แล้วที่นี่ก็ตอนที่ประมาณไอ ตอนเช้าแปมทำB1จ้ะแล้วก็ตอนบ่าย แปมก็แบบว่า ไปทำงานแม่บ้านเนาะจ้ะทำความสะอาดกับบริษัทบอร์ด แล้วที่นี่รับประกันสุขภาพ ของเยอรมันเขาเป็นอย่างนี้จ้ะแบบว่า ถ้าสมมติเองมีงานทำอย่างเงี้ยจ้ะเองก็สามารถมีใบประกันสุขภาพของเองได้ชื่อของเองก็คือ แบบว่า รัฐบาลเขาอย่างงี้จ้ะเขาจะช่วยเองจ่ายครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็ที่ทำงานของเองก็เหมือนกันจ้ะเขาก็จะช่วยเองจ่ายครึ่งหนึ่งจ้ะ แล้วที่นี่ ความน่าสนใจแบบว่าก็ของบ้านเองก็ของเยอรมันเนาะจ้ะมันมีความ ไอ้ต่างนิดๆเนาะก็คือว่าเมื่อปีที่แล้วช่วงประมาณไอ้ กลางๆไอ้ แปลว่าประมาณเดือน September เดือนกันยาเนาะจ้ะนั่นแหละ ก็คือว่าหลานจ้ะหลานกับบ้านเนี่ยแหละเด็ก7 ขวบกับเด็ก4 ขวบเนาะจ้ะ ชวนไปแค่ว่ากระโดดไอ้ จำนะจ๊ะคล้ายๆว่าไอ้เครื่องกระโดดแทมโบลีนเนาะจ้ะก็นี่เขาเรียกเนาะเครื่องกระโดดแบบว่าดึงๆอะไรเงี้ยเนาะแล้วทีนี้ความที่ว่าเองนั่น อยากเล่นเป็นเพื่อนเด็กหน่อยได้บัดนี้ก็เลยไม่ดูสังขารค่ะเพื่อนๆก็เลยไปกระโดดกับเด็กหน่อยแล้วที่นี่พอเองกระโดดขึ้นไปปุ๊บเองกดลงมานี่ กระโดดลงมานี่ขามันพลิกจ้ะหัวเข่ามันพลิกเนาะ ที่นี่ที่แรกก็นึกว่าไม่เป็นไอเองเราก็เลย ว่า2-3 วันดูซิเป็นยังไงก็กลายเป็นว่าขามันบวมค่ะคล้ายๆว่าเองเป็นข้างในเนาะมันมองไม่เห็นแล้วมันก็เริ่มเจ็บอย่างเงี้ยจ้ะก็เลยไปหาหมอ ที่นี่ถ้าเป็นหมอบ้านเองเนาะถ้าสมมติเองเป็นอะไรข้างในเนี่ยเองก็ไปโรงพยาบาลเลยใช่ไหม เองก็ไปโรงพยาบาลเลยเนาะแล้วที่นี่พอเองไปโรงพยาบาลเลย หมอก็ก่อนที่เขาจะรักษาเองเขาถามเป็นอะไรยังไงเนาะเราก็ส่งไปเอ็กซเรย์ใช่ไหมจ๊ะแล้วก็เขาจะรู้เขาจะแบบจัดการกับเองยังไงเนาะถ้าเป็นหมอบ้านเองอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ก็เยอรมันก็นี่เขาจะเป็นแบบว่าถ้าเองไม่ถึงขนาดว่าฉุกเฉินจริงๆนะจ๊ะไม่ประมาณว่าแบบว่าเหมือนหายใจไม่ออกจริงๆรถพยาบาลมารับหรือว่า จะเป็นประมาณว่าอุบัติเหตุหนักร้ายแรงนี่จ้ะหรือว่า เลือดตกยางออกอย่างนี้จ้ะคือว่าเขาไม่ค่อยไปโรงพยาบาลกันจ้ะเขาจะไปคลินิกเนาะ แล้วที่นี่ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ว่า คือว่าแต่ละคลินิกในนี่จ้ะแต่ละบ้านเนาะเขาจะมีคล้ายๆว่าหมอประจำบ้านนะจ๊ะของเยอรมันเขาจะเรียกว่า Hausarzt เนาะจ้ะประมาณนี้แหละเพื่อนๆแล้วที่นี่ อย่างในกรณีของแปมเนาะเองก็จะแบบว่า เองก็ต้องไปหาหมอ Arzt ก่อนแล้วHausarzt นี่ก่อนเนาะแล้วถ้าสมมติว่าหมอประจำบ้านเขาบอกว่าเองเป็นอะไรยังไง เขาก็ค่อยส่งเองไปรักษาต่อก็หมออื่นอย่างนี้จ้ะ แปมก็ไปแบบหาหมอ ก็ที่บ้านนะคะก็เลยหมอก็เลยบอกว่าให้ส่งไปหมอแกฟังทางกระดูกตรงหัวเขา เองก็ไปหมอกระดูกทางหัวเขาก็ส่งเอง ไปหาหมอแบบว่าที่ดู ลึกกว่านั้นอีก คล้ายๆว่าไปดูหมอเอ็นหมอเส้นหมอกระดูกอะไรเงี้ยน่ะส่งไปอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะ แล้วที่นี่เองก็ต้องรอใบนัดจากนั่นอีก สรุปว่า <laughs> เกือบเดือนหนึ่งจ้ะกว่าไอ้ แปมจะได้ไปเข้าไอ้นี่เนาะไอ้อะไรนะเครื่องคล้ายๆว่าอุโมงค์อ่ะจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเองก็ประมาณในเครื่องเอ็กซเรย์เนาะจ้ะแต่ว่ามันก็แบบว่า มันจะเป็นอะไร <laughs> มันก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนเองเห็นในหนังนะจ๊ะเพื่อนๆที่ว่าเองแบบว่าไอ้นอนเข้าไปเนาะแล้วเครื่องมันก็จะ ไอ้รูดเองเข้าไปอย่างงี้จ้ะตึ๊ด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 เนาะแล้วก็ จะให้เองน่ะเข้าไปในเครื่องจ้ะแล้วเขาก็เช็คว่าข้างในร่างกายเองน่ะเป็นอะไรไหมกระดูกอะไรนั่นผิดปกติไหมอย่างงี้จ้ะ ก็คือว่าแต่ว่ามันก็ยังเจ็บอยู่จ้ะแล้วก็ขานี่ก็บวมโอ้บวมหนักอยู่จ้ะเกือบ3 เดือน4 เดือนจ้ะประมาณเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นข้างในเนาะจ้ะ แล้วทีนี้พอหมอเขาเช็คมาเขาก็เลยบอกเองว่า มันก็ มันก็ไม่ได้ร้ายแรงเนาะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแต่ว่ามันก็ยังบวมอยู่คล้ายๆว่ามันจะเป็นเลือดข้างเลือดหนองอะไรข้างในเองก็ไม่เห็นนะจ๊ะแต่ว่าเขาบอกกระดูกโอเคอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่างั้นให้กลับไปดูอาการก่อนเนอะอะไรเงี้ยจ้ะ แล้วก็เขาบอกว่าเจ็บปวดไหมหรือจะให้ยาแก้ปวดอะไรเงี้ยไปหนูก็บอกว่าก็เจ็บจี๊ดๆอยู่จ้ะแต่ว่า ก็ไม่ได้แบบปวดแบบปวดมากนี่เนาะจ้ะค่ะสรุปก็คือว่าเขาก็เลยให้เองกลับบ้านว่างี้เนาะ จ้ะก็คือแต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะตอนนี้ก็คือไม่ต้องไปแบบว่าหาหมอหรือว่ารักษาอะไรแล้วเพราะว่าเหมือนก็เหมือนร่างกายเองเขาก็รักษาเองในตัวเนาะจ้ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าดีขึ้นอยู่จ้ะ ค่ะก็เลย วันนี้ก็เป็นคลิปไอ้ที่3เนาะค่ะที่ได้มีโอกาสมาเล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆด้วยจ้ะว่าว่าเองไปหาหมอก็เยอรมันเป็นยังไงเองไปหาหมอกับบ้านเองเป็นยังไงด้วยจ้ะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่บอกว่า มีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับการ ไปหาหมอจากประเทศที่เพื่อนๆอยู่กันเนอะค่ะหรือว่าการไปหาหมออะไรที่เพื่อนๆว่าน่าสนใจหรืออะไรน่ะก็ฝากมาคอมเมนต์แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กับแปมด้วยได้จ้าจ้ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะขอบคุณมากด้วยค่ะที่ติดตามติดชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ